สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่อง Live United ในคลิปนี้มีข่าวสารนำมาอัปเดตให้แฟนๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ ตกลงข้อเสนอด้วยเงินก้อนโต หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านปอนด์นะคะ กับอานาเซอร์ของซาอุดิอาระเบีย ตามต่อด้วยริโอเฟอร์นิดานนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องเดวิดเดวิดเบคแฮมนะคะ ที่สนใจจะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แล้วก็เรื่องราวของอามาซิโอ ออเรกานะคะ ไม่สนใจที่จะซื้อแมนยู ตามต่อด้วยการลงนามกับเมมฟิสดีปายนะคะ แล้วก็เรื่องราวของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ พร้อมที่จะแข่งกับเรอัลมาดริดในการแย่งชิงตัวดีแคไรท์ แล้วก็เรื่องราวที่คาเซมิโร่ได้ออกมาพูดถึงโรนัลโดนะคะ กับการออกจากสโมสร ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของริซันโดมาติเนสนะคะ ตอนนี้เรอัลมาดริดกำลังติดตามเขาอยู่นะคะ เรามาเริ่มค่ะรายละเอียดของข่าวกันเลยนะคะ กับเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ เสนอ ข้อตกลง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้าน จากสโมสร อันนาเซอร์นะคะ ยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบีย มีรายงานมาว่าคริสเตียโนโรนัลโดแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ได้รับข้อเสนอเงินก้อนโตนะคะ มากมายเลย มูลค่าสูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะคะ หรือราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ จากอันนาเซอร์นะคะ ยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบียโรนัลโดนั้นได้กลายเป็นฟรีเอเจนต์อย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่เขานั้นถูกปีศาจปีศาจแดงยกเลิกการให้ความยินยอมร่วมกัน ก่อนที่เขานั้นจะออกไปโรนัลโดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนอย่างดุเดือดเกี่ยวกับสโมสร ผู้บริหารเอริกเทนฮากตระกูลเกรเซอร์นะคะ เทนฮากควรบอกกับคณะกรรมการว่าโรนัลโดไม่ควรเล่นให้กับสโมสรอีกครั้ง ได้รับความเห็นของเขาซึ่งทำให้การสะกดคำที่สองของเขานั้นต้องจบลงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างไม่น่าแปลกใจ ปัจจุบันนี้โรนัลโดโฟกัสไปที่ความพยายามทั้งหมดของเขาไปที่ฟุตบอลโลกทิ้งซึ่งเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกส แต่การคาดเดาเกี่ยวกับการย้ายสโมสรต่อไปของเขานั้นก็มีการรวมไว้ อย่างเชลซีและสปอร์ติ้งลิสบอนได้รับเครดิตว่าให้ความสนใจในตัวโรนัลโด หากเขานั้นตัดสินใจจะอยู่ต่อในยุโรป ท่ามกลางความปรารถนาที่จะเล่นในแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตามการย้ายไปยังซาอุดิอาระเบียก็ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นกัน โดยมีรายงานข่าวมาว่าอัลฮิลาลเตรียมที่จะเสนอข้อตกลง ซึ่งจะทำให้เขานั้นกลายเป็นนักเตะซึ่งมีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลก ตอนนี้ บี ซี บี เอส Sport นะคะได้รายงานว่าอานาเซอร์เพื่อนร่วมทีมสโมสรในซาอุดิอาระเบียมีความทะเยอทะยานในการที่จะพาโรนัลโดนั้นไปยังตะวันออกกลาง และข้อตกลง สาม ปีก็วางอยู่บนโต๊ะแล้ว ข้อสัญญาดังกล่าวจะทำให้โรนัลโดนั้นเล่นอาชีพค้าแข้งของเขาในวัย สี่สิบ ปี แล้วมีการกล่าวกันว่ากองหน้ารายนี้มีโอกาสเล่นในตะวันออกกลางมีโอกาสนะคะที่จะไปเล่นที่ตะวันออกกลาง การพูดคุยกันน่าจะอยู่ในขั้นสูงแล้ว โดยอานาเซอร์นั้นเริ่มติดต่อทางฝั่งของโรนัลโดในช่วงฤดูร้อน แล้วเขานั้นก็ได้รับรายงานมาถึงค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ หกสิบสอง ล้านปอนด์ต่อปี หากโรนัลโดนั้นตัดสินใจรับข้อเสนอเงินก้อนโตของอานาเซอร์ รายงานได้ระบุเพิ่มเติมว่าขั้นตอนอย่างเป็นทางการของข้อตกลงจะใช้เวลาไม่นานในการดำเนินการให้เสร็จสิ้น โรนัลโดนั้นออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ทำประตูได้แค่ สาม ประตูและ สอง แอสซิสต์จาก สิบหก เกมในครึ่งแรกของฤดูกาลนี้ โดยมีบทบาทเพียงเล็กน้อยภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากความตึงเครียดมาถึงจุดเดือดเมื่อโรนัลโดนั้นปฏิเสธที่จะมาเป็นตัวสำรองในเกมที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อเดือนตุลาคม แต่เขาก็ได้เริ่มถูกบีบให้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนฟุตบอลโลก อดีตนักเตะเรอัลมาดริดและยูเวนตุสนั้นได้ตกเป็นเป้าหมายในเกมที่โปรตุเกสเอาชนะกานาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำให้เขานั้นกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งทำประตูในฟุตบอลโลกถึง ห้า สมัยเซเลเซาหวังที่จะจองตำแหน่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน เมื่อพวกเขานั้นกลับมาทำนำหน้ากลุ่ม เอช ของอุรุกวัยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวล่าสุดนะคะ การเจรจากับโรนัลโดกับสโมสรอานาเซอร์ยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิอาระเบียนะคะ มีความเป็นไปได้สูงด้วยค่าตัวมหึมา สองร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะคะ สัญญา สาม ปี ตามต่อด้วยริโอเฟอร์นิดานได้ให้ข้อมูลวงในนะคะ เกี่ยวกับความสนใจของเดวิดเบคแฮมในการยื่นข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ริโอเฟอร์นิดานได้สนับสนุนเบคแฮมในการยื่นซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกรเซอร์ เกรเซอร์นั้นได้วางตลาดสโมสรเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาและสโมสรก็ไม่ได้ขาดความสนใจแม้จะมีการคาดเดาว่าจะต้องใช้เงินหลายพันล้านปอนด์เพื่อทำข้อตกลงให้เสร็จสิ้น มีรายงานมาว่า มีรายงานมาว่าเดวิดเบคแฮมนั้นสนใจที่จะเปิดการเจรจาอย่างชัดเจน และเฟอร์ดินานด์ก็ได้ยืนยันผ่านทางช่อง YouTube ของเขานะคะว่าอดีตมิดฟิลด์รายนี้จะมาพร้อมกับสมาคมเพื่อเสนอราคาในการควบคุมสโมสร ฉันเห็นเบคแฮมเมื่อคืนที่เกมเฟอร์ดินานด์เริ่ม โดยอ้างอิงถึงผลเสมอของทรีไลออนกับสหรัฐอเมริกา ผมไปเกมที่อังกฤษและเราก็นั่งติดกัน เขามีกลิ่นที่สวยงาม เขาดูเป็นดอลลาร์ตามปกติ เขาไม่ได้มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ เบคจะมาพร้อมกับสมาคม เมื่อคุณเอ่ยชื่ออย่างเบรกเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของอินเตอร์ไมอามี่แต่เขาก็ไม่ได้มาคนเดียว มันไม่ได้ใช้เงินของเขา ไม่ใช่เขาในแง่ของการเอามือล้วงกระเป๋า เขามาพร้อมกับเพื่อนเขา เขามีพร้อมกับคนที่มีเงินในกระเป๋า ซึ่งมีความสามารถในการที่จะดำเนินการตามข้อตกลงด้วยเช่นกันนั่นคือวิธีที่เขาจะเข้าใกล้มันและถูกต้องแล้ว ฉันคิดว่ามันจะลงมาเป็นตัวเลข ถ้าคุณมีหมายเลข และคุณสามารถผลิตได้ นั่นก็คือสิ่งที่จะเกี่ยวข้องกัน ประวัติของเบคแฮมกับยูไนเต็ดและความสัมพันธ์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอาจจะทำให้ได้คะแนนเสียงเข้าข้างในการที่เลือกเขาเป็นพันธมิตร อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษได้รับการกล่าวขานว่าได้เปิดกว้างซึ่งเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับข้อตกลง เนื่องจากยูไนเต็ดนั้นได้ยืนยันว่าเจ้าของในสหรัฐอเมริกาของพวกเขานั้นเปิดให้ขายสโมสร นักลงทุนรายอื่นอย่างเซอร์เจมส์ลิชเลชคิปนะคะ Apple และอเมริกันออริกาก็เชื่อมโยงกับการย้ายในการซื้อสโมสร การขายอาจจะเกิดขึ้นจาก สิบเจ็ด ปีของการควบคุมสโมสรของตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งพวกเขานั้นประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ก็ลดลงในทศวรรษที่ผ่านมา มีส่วนทำให้แฟนๆหลายคนหันมาต่อต้านพวกเขา ถ้อยคำแถลงการบนเว็บไซต์ของยูไนเต็ดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เช่นเดียวกับการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ซึ่งเป็นที่ที่สโมสรอยู่ในรายชื่อได้ปิดทำการในวันเดียวกัน ในการแถลงการสโมสรดังกล่าว คณะกรรมการกำลังเริ่มกระบวนการออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการเติบโตของสโมสรในอนาคต ด้วยความตั้งใจที่จะเพิ่มโอกาสสูงสุดทั้งในและนอกสนาม แถลงการต่อไปของเกลเซอร์จะพิจารณาทางเลือกทั้งหมด รวมถึงการลงทุนใหม่ในสโมสร การขายและธุรกรรมอื่นๆตามมาด้วยคำพูดของอารามและโจเอลเกลเซอร์ประธานบริหารร่วมของยูไนเต็ดซึ่งได้กล่าวว่าเราจะประเมินทางเลือกทั้งหมดและนี่ก็คือเรื่องราวเชิงลึกที่ ริโอเฟอร์นินานด์นะคะ ได้ออกมาพูดคุยแบ่งปันกันว่าเขานั้นได้นั่งคุยกับเบคแฮมนะคะ แล้วมีข่าวมาว่าเบคแฮมนั้นจะมาพร้อมกับพรรคพวกของเขานะคะ ซึ่งมีเงินซึ่งสามารถที่จะซื้อสโมสรได้ แล้วก็กำลังดำเนินการในการพูดคุยอยู่ ตามต่อด้วยเรื่องราวของ อามาซิโอ ออริกานะคะ ไม่สนใจที่จะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อามาซิโอ ออริกา ผู้ก่อตั้งซาร่าไม่มีความสนใจในการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าจะมีการเชื่อมโยงกับบทบาทที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตาม ตระกูลเกเซอร์ซึ่งควบคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี ได้ประกาศถึงความต้องการขายสโมสรเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาการตัดสินใจของเขาเกิดขึ้นหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดนั้นตัดสินใจลาออกโดยนักเตะในวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้ได้ จุดระเบิดใส่เจ้าของทีมในการให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกน ทางทอล์กทีวี การยืนยันการออกจากทีมของโรนัลโดมีขึ้นก่อนที่ทีมของเกลเซอร์จะตัดสินใจของพวกเขาในการสำรวจเส้นทางเชิงกลยุทธ์ที่แตกต่างกันและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบรรดาบิ๊กเนมจำนวนมากก็ได้ถูกเชื่อมโยงกับข้อเสนอรายงานล่าสุดได้บอกว่าอาเกต้ามหาเศรษฐีชาวสเปนในวัย แปดสิบหก ปี ซึ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นบุคคลที่มีร่ำรวยที่สุดอันดับที่ แปด ของโลกเลยนะคะ ซึ่งสนใจในการที่จะครอบครองกิจการ สื่อต่างประเทศได้บอกว่ามีการประเมินมูลค่าสุทธิของออริก้านะคะ ว่ามีทรัพย์สิน หกสิบสองจุดเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่ครอบครัวเกเซอร์คิดว่ากำลังมองหาค่าธรรมเนียม แปดพัน ล้านปอนด์นะคะ เพื่อที่จะขายสโมสร แต่อย่างไรก็ตามได้บอกว่าร้านค้าในสเปนอ้างว่ามีการติดต่อกับบริษัทผู้ถือหุ้นของออริก้า ซึ่งได้ปฏิเสธอย่างเด่นชัดว่าผู้ก่อตั้งซาร่านั้นไม่สนใจที่จะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่งผลให้เจ้าของทีมปีศาจแดงต้องมองหาที่อื่นสำหรับการลงทุนใหม่กับสโมสร หลังจากการประกาศเดิมพันครั้งแรกของมาครัมเกเซอร์ตระกูลของเกเซอร์นั้นค่อยๆเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นและเข้าควบคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มรูปแบบในฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยได้รับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรนะคะ และถูกบีบให้ออก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เจ้าของทีมอเมริกันได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง และความตึงเครียดซึ่งเกิดขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะสมัครโปรเจกต์ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกที่ล้มเหลว แฟนบอลจำนวนมากนะคะ ได้ประท้วงนอกสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับลิเวอร์พูลในปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด และแฟนบอลบางส่วนก็บุกเข้าไปในสนาม ผลจากการแข่งขันถูกเลื่อนออกไปตำรวจได้มาประกาศเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามีผู้ที่ถูกตัดสินจำคุก สามสิบเก้า คนจากบทบาทของตนในเหตุการณ์ดังกล่าว การทำร้ายร่างกาย การลักทรัพย์ และความเสียหายทางอาญาได้รับการรายงานที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งนายต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าอย่างรุนแรง เชื่อกันว่าเซอร์จิม แรตคลิฟผู้ร่ำรวยที่สุดในอังกฤษนะคะกำลังพิจารณาเสนอราคาสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขานั้นจะสามารถสนับสนุนขณะที่ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง Apple ก็สนใจที่จะเทคโอเวอร์ด้วยเช่นกัน รัฐมนตรีกระทรวงกีฬาของซาอุดิอาระเบียก็ยังกล่าวด้วยว่ารัฐบาลของประเทศจะสนับสนุนการเสนอราคาทางภาคเอกชนสำหรับการซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลซึ่งแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนำไปขายด้วยเช่นกันและนี่ก็คือเรื่องราวของติดตามนะคะ การเป็นเจ้าของคนใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งณตอนนี้อามาซิโอ อริกานะคะ เจ้าของแบรนด์ซาร่าก็ได้ออกมาพูดถึงว่าไม่มีความสนใจที่จะเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะตามต่อด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสามารถที่จะลงนามเมมฟิสเดปายอีกครั้งในการโอนฟรี มีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสามารถที่จะเซ็นสัญญากับเมมฟิสเดปายอีกครั้งแบบไร้ค่าตัวโดยที่บาร์เซโลนานั้นเตรียมที่จะยกเลิกสัญญาของเขาก่อนเปิดตลาดเดือนมกราคม เมมฟิสเดปายด้วยวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายมาจากลียงค่ะมายังแคมป์นูนะคะในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่สัญญาของเขานั้นมีเพียงแค่ สอง ปีทางฝั่งของคาตาลัน และสัญญาของเขานั้นก็กำลังจะหมดลงในสิ้นฤดูกาล เมมฟิสนั้นลงเล่นให้กับบาร์เซโลบาร์เซโลนาไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัด รวมทุกรายการ ทำได้ สิบสี่ ประตูและ สอง แอสซิสต์ แต่เขานั้นก็ลงเล่นเพียงแค่ สาม นัดในฤดูกาลนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ประตูเดียวของเขานั้นในฤดูกาลนี้ก็คือเกมที่พบกับเอลเซ่ในลาลิก้าเมื่อเดือนกันยายน แล้วเขาก็ได้ถูกกีดกันก่อนฟุตบอลโลกเนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ต้นขา เมมฟิสนั้นไม่ได้ออกสตาร์ทให้กับทีมชาติของเขาในฟุตบอลโลก โดยได้ลงเป็นตัวสำรองในเกมเปิดสนาม สอง นัด ซึ่งพบกับเซเนกัลและเอวาดอร์ กองหน้ารายนี้ได้รับการขนานนามนะคะว่าจะอำลาสโมสรในเดือนมกราคม โดยมีหลายสโมสรรวมถึงอาร์เซนอลเชลซี กล่าวกันว่ากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของปีศาจแดงก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพั พันสิบเจ็ด เมมฟิสมาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยการยิงไปได้ ห้าสิบ ประตู และทำ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ รวมลงสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นัดให้กับ พี เอส วี ไอโฮเฟน และในทุกรายการ แต่อย่างไรก็ตามเขานั้นพบว่ามันยากในการที่จะสร้างผลงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาทำได้แค่ เจ็ด ประตูและ หก แอสซิสต์ จากการลงเล่น ห้าสิบสาม นัดให้กับสโมสรก่อนที่เขานั้นจะย้ายไปยังลียงนะคะ แล้วก็ย้ายต่อไปที่บาร์เซโลนา ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จในฝรั่งเศสนะคะ ในลียง เขายิงไปได้ เจ็ดสิบหก ประตู ทำไปได้ ห้าสิบห้า แอสซิสต์ จากการลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัด ทำให้บาร์เซโลนานั้นมีความสนใจที่จะนำตัวเขามาสู่สโมสรแบบไม่มีค่าตัว ตามที่นักข่าวชาวเยอรมันได้บอกว่าเมมฟิสนั้นอยู่ในรายชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพตเทนเบิร์กได้อ้างว่าเอริกเทนฮากหัวหน้า ทีมปีศาจแดง นึกภาพออกจริงๆว่าจะพาเขากลับมา และขณะนี้ก็มีการติดต่อกันระหว่างทุกฝ่าย นักข่าวยังได้กล่าวเสริมอีกนะคะว่าบาร์เซโลนานั้นยินดีที่จะยกเลิกสัญญากับนักเตะชาวดัตช์เนื่องจากพวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินเดือนของเมมฟิสเดปายนะคะในช่วงที่เหลือของแคมเปญผลที่ตามมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะต้องเซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้อีกครั้งแบบโอนฟรีนะคะ แล้วก็มีการหลังจากที่มีการออกของโรนัลโดจะทำให้มีการช่วยประหยัดค่าเหนื่อยของสโมสรได้ราวๆ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดังนั้นจึงมีงบประมาณมากเพียงพอในการที่จะดึงตัวนักเตะชาวดัตช์รายนี้มาอย่างสโมสร อันนี้ก็คือความเป็นไปได้นะคะ ในการที่เมมฟิสดีปายนั้นจะกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งแบบโอนฟรี ซึ่งบาร์เซโลนานั้นต้องการที่จะปล่อยตัวเขาทำต่อมาด้วยบาเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะลงแข่งกับเรอัลมาดริดเพื่อที่จะแย่งชิงดีแคไรท์มีรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกนะคะกำลังจับตามองการย้ายทีมด้วยเงินก้อนโต ในการที่จะคว้าดีแคไรท์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้า อนาคตของดีแคไรท์ในระดับสโมสรกำลังถูกตั้งคำถาม มีหลายทีมซึ่งมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับเขาก่อนลุยศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ มีการรายงานกันว่าได้รับความสนใจจากพรีเมียร์ลีกในรูปแบบของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และเชลซี ขณะที่รายงานล่าสุดได้อ้างว่าเรอัลมาดริดนั้นก็สนใจในตัวเขาด้วยเช่นกัน อนาคตของดีแคไรท์นั้นจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจูดเบลลิงแฮม เนื่องจากสโมสรชั้นนำเกือบทั้งหมดในฟุตบอลโลกได้กล่าวกันว่ามีความสนใจในตัวมิดฟิลด์รายนี้ ผลที่ตามมาก็คือสโมสรนั้นจะพลาดการคว้าตัวเบลลิงแฮม อาจเปลี่ยนความสนใจไปที่ดีแคไรท์ โดยอดีตนักเตะดาวรุ่งเชลซี กล่าวว่าเปิดทางให้ทางออกเวสต์แฮมในช่วงเดือนซัมเมอร์นี้นะคะ จากข้อมูลข่าวได้บอกว่าบาเยิร์นนั้นมีความต้องการเพิ่มตัวเลือกกองกลางในฤดูกาลหน้า และยักษ์ใหญ่ในบุนเดสลีกานั้นก็ได้มองว่าไลท์นั้นเป็นการซื้อกิจการในอุดมคติ ปัจจุบันนี้กองกลางนะคะดีแคลไรท์เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเขาก็เล่นได้เต็ม เก้าสิบ นาที ในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มกับอิหร่านและสหรัฐอเมริกาทั้งสองนัด ไรท์นั้นกลับมาอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งสำหรับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้ โดยกัปตันทีมเวสต์แฮมนั้นลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ นัด ทำได้ หนึ่ง ประตูและ สอง แอสซิสต์ กองกลางรายนี้นะคะ ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากทีมของเดวิดมอยในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เชื่อกันว่าสโมสรจากลอนดอนต้องการค่าตัวเขาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ บาเยิร์นมิวนิกไม่น่าว่าไม่คิดว่าจะยอมจ่ายเงินจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับนักเตะชาวอังกฤษ และเวสต์แฮมก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจอมทัพอีกครั้ง เนื่องจากสัญญาของเขานั้นกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวเลือกในการขยายข้อตกลงอีก สิบสอง เดือนจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ไรท์สามารถที่จะระบุได้ว่าเขาต้องการออกฤดูร้อนเพื่อที่จะเล่นให้กับสโมสรในแชมเปี้ยนลีก บาเยิร์นมิวนิกนั้นมีแนวโน้มในตลาดซื้อขายศูนย์หน้ารายใหม่ในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยได้เซ็นสัญญากับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ในช่วงตลาดซื้อขายล่าสุดนะคะ ทีมในบุนเดสลีกานั้นเซ็นสัญญากับไรอัน กราเวนเบิร์สในช่วงฤดูกาลใหม่ในการเพิ่มทางเลือกในแดนกลาง แต่นักเตะรายนี้นะคะก็ไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมแม้แต่นัดเดียวในฤดูกาลนี้ โดยลงเล่น สิบ นัดให้ลีกสูงสุดของเยอรมันจากม้านั่งสำรอง และนี่ก็คือเรื่องราวที่บาเยิร์นมิวนิกนะคะ พร้อมที่จะลงแข่งกับเรอัลมาดริดในการแย่งชิงตัวดีแคลไรท์นะคะ ซึ่งมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และเชลซี สนใจด้วยเช่นกันนะคะ ต้องมาติดตามว่าดีแคลไรท์นั้นจะย้ายไปอยู่สโมสรใด ตามมาต่อด้วยคาเซมิโร่นะคะ ตอบสนองต่อการออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคริสเตียโนโรนัลโด คาเซมิโร่ได้ออกมายอมรับว่าเขาเศร้าที่ได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดนั้นย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็อวยพรให้อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขา เจอแต่สิ่งดีๆในอาชีพนักเตะ นักเตะทีมชาติบราซิล คาเซมิโร่เล่นเคียงข้างโรนัลโดที่เรอัลมาดริดก่อนที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้ โดยมิดฟิลด์รายนี้ย้ายมาจากลอสบังโกสไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ปลดโรนัลโดออกจากสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยโรนัลโดนั้นได้กลายเป็นนักเตะแบบอิสระ สโมสรถูกบังคับให้ดำเนินการหลังจากมีการสัมภาษณ์ที่รุนแรงกับเพียร์ส มอร์แกนในระหว่างการให้สัมภาษณ์โรนัลโดก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับสโมสร รวมถึงเจ้าของตระกูลเกรเซอร์ นอกเหนือไปจากนั้นก็ยังมีหัวหน้าโค้ชอย่างเอริกเทนฮาก โรนัลโดนั้นกำลังโฟกัสไปที่ฟุตบอลโลก โดยกองหน้ารายนี้ทำประตูในเกมที่โปรตุเกสเอาชนะกาตาร์ สามต่อสอง ในนัดเปิดสนามเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ได้มองหาสโมสรใหม่หลังจากการจบการแข่งขัน โดยมีสปอร์ติ้งลิสบอน เชลซี ซึ่งได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีม ขณะเดียวกันก็มีการกล่าวกันว่าได้รับความสนใจอย่างมากจากซาอุดิอาระเบีย ขณะนี้คาเซมิโร่ก็กำลังเป็นตัวแทนของทีมชาติบราซิลนะคะ ในการแข่งขันที่กาตาร์ กองกลางผู้มากประสบการณ์ได้ถูกถามเกี่ยวกับโรนัลโดในงานแถลงข่าว เขาไม่เขากล่าวว่าไม่ได้ติดต่อกับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขา แต่เขาเศร้าที่เห็นโรนัลโดนั้นต้องย้ายออกจากทีม ผมยังไม่ได้ส่งข้อความใดๆถึงเขา แต่คริสเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงและเขาก็รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับอาชีพของเขา คาเซมิโร่ได้กล่าวกับนักข่าว แน่นอนว่าเราเสียใจที่นักเตะอย่างเขากำลังจะออกไป เพราะเขากำลังพูดถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล ผมอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จ ยกเว้นตอนที่เขาเล่นกับผม แต่ผมขอให้เขาสมหวังทุกประการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกเป็นข่าวกับแฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนานะคะ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะถูกบีบให้เลิกสนใจในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ แต่ในที่สุดแล้วคาเซมิโร่ก็ได้เซ็นสัญญากับปีศาจแดง วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม แล้วเขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญให้กับทีมในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ โดยลงเล่นไปแล้ว สิบแปด นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่คาเซมิโร่ได้ออกมาพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ ก็รู้สึกเศร้าเสียใจกับการที่โรนัลโดนั้นต้องออกจากสโมสร แต่ก็ขออวยพรให้เขาเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ปิดท้ายด้วยเรอัลมาดริดนะคะกำลังติดตามฟอร์มริซันโดมาร์ติเนสอย่างใกล้ชิด มีรายงานมาว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตาดูฟอร์มของริซันโดมาร์ติเนสในศึกฟุตบอลโลกโดยลอสบังโกสนั้นได้ให้ความสนใจในตัวปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากเลย ลิซันโดมาร์ติเนสนั้นย้ายมาจากอาแจ็กซ์นะคะ มาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แล้วเขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของปีศาจแดง ลงสนามไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ ปัจจุบันนี้มาร์ติเนสอยู่กับอาร์เจนตินานะคะ ในการแข่งขันฟุตบอลโลก ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่เอาชนะซาอุดิอาระเบีย สองต่อหนึ่ง ก่อนจะลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที ในนัดที่เจอกับเม็กซิโกเมื่อวันเสาร์นี้ตามรายงานข่าวของนักข่าวได้บอกว่าเรอัลมาดริดกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับนักเตะชาวอเมริกาใต้ในการดำเนินการในอนาคต มาร์ติเนสนั้นลงเล่นให้กับอาแจ็กซ์ไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด ทำไปได้ หก ประตูและ หก แอสซิสต์ ก่อนที่จะย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลก็ได้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับปราการหลังรายนี้ในช่วงก่อนฤดูกาล แต่สุดท้ายปีศาจแดงก็ชนะการแข่งขันในการแย่งชิงลายเซ็นเขา มาร์ติเนสกลายเป็นตัวเลือกแรกในแนวรับของเอริกเทนฮาก โดยมีราฟาเอลวาราน วิกเตอร์ ลินเดลอฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ อยู่ในฤดูกาลนี้ด้วยนะคะ นักเตะชาวอาร์เจนตินานั้นมีสัญญาที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายเวลาอีก สิบสอง เดือน ดังนั้นสโมสรจึงอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งที่จะต่อต้านความสนใจใดๆจากเรอัลมาดริด แชมป์สเปนและยุโรปได้เสริมการป้องกันของเขาในช่วงฤดูร้อนด้วยการเซ็นสัญญากับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ซึ่งถูกบังคับให้ได้รับบทบาทหมุนเวียนที่เบอร์นาเบลในฤดูกาลนี้เนื่องจากมีเอแดร์ มิเลเตา ดาวิน อาราบาอยู่ตรงกลางแนวรับ ขณะที่มีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของนาโซที่สโมสร ทางออกของเขาอาจจะเปิดประตูให้เซนเตอร์แบ็กรายอื่นๆ ย้ายไปอยู่ทางฝ่ายของคาร์โล อันเชลติมาร์ติเนสได้กล่าวย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนนะคะว่าเขานั้นภูมิใจ ซึ่งได้กลายเป็นคนโปรดของกองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมีความสุขจริงๆ ผมแปลกใจเล็กน้อย แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกภูมิใจ เขาได้กล่าวกับ เอ็ม ยู ที วี การได้มาที่นี่เพื่อสโมสรที่ดีที่สุดในโลก แล้วผู้คนก็พูดว่าอาร์เจนตินา อาร์เจนตินา มันวิเศษมาก ขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุน เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยินดีที่จะปล่อยแม็กไกวร์ออกไปในช่วงซัมเมอร์หน้านะคะ โดยกัปตันทีมรายนี้ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนการของเอริกเทนฮาก ซึ่งจะเดินหน้าต่อไป อันนี้ก็คือเรื่องราวที่รายละเอียดเรอัลมาดริดนะคะ กำลังติดตามฟอร์มลิซันโดมาร์ติเนสอย่างใกล้ชิดเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสารที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมในคลิปนี้นะคะ และตอนนี้ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ